ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Daily Art Show ค่ะทำท่าดิทำท่าไม่ได้ลืมมา
ยังไม่ลืม ก็ทำอยู่
ลืมไป
ตั้งนาน
นี่ไง
แล้วเนี่ย
นั่นแหละไอ้กฤษณะอ่ะว่ากันต่อ
เออ
พอเราเอางี้ดีกว่าเมื่อสักครู่เราพูดถึงเตรียมการแล้วแล้วพอบินไปสิงคโปร์จริงๆไปอยู่
อืม อืม
อ่า
ที่นั่นชีวิตที่นั่นเป็นไงบ้างอะ ภาษาอังกฤษเก่งเลยเด็กเป๊ะภาษาจีนได้
ชีวิต โอ้โห
อืมภาษาไทยคล่อง
ไทยล้วน
ยังไงอะ
คุยคุยกันแต่ภาษาไทยแหละว่าคนไทยทั้งนั้นอ่ะ
คนจีนที่นั่นเขาก็พูดภาษาไทย
อ้าวจริงเหรอ
อ่า
เออเขาก็
นี่เราคิดว่าแบบเออก็ตอนแรกเขาหาคนที่เขาบอกเอาประสบการณ์เคยอยู่เมืองนอกเมืองนามาก่อนอะ
อืมอืม
เออ
เออ
เผื่อไว้ไปเที่ยวเล่นนอกวัดได้ไง
อืมก็ใช่ว่าบางทีแต่ถ้าในวัดนี่ภาษาไทยคล่องมาก
เหรอ
เออ
เออก็คุยกันตามปกติเนี่ยครับคนไทยทั้งนั้น
เออแล้วไปอยู่ ที่นั่นเป็นไงบ้างอะ
ก็โอเคนะชีวิตอยู่สิงคโปร์มันง่ายๆอ่ะทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วโดยประเทศเขาระบบอะไรทุกอย่างมันก็ลงตัวไปทำงานมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอ่า
อืม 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 อืม
คุณสามารถไปเที่ยวห้างสามห้างที่มันอยู่ไกลๆได้ในเวลา1 ชั่วโมงอะ
จริงเหรอทำไมอ่ะ
อ๋อ ไม่มันรถไม่ติด
รถมันไม่ติดแล้วก็
อ๋
เวลาเราสามารถคำนวณ
อืม
อ
ได้อะไรอย่างนี้ไง
อ่าฮะ
ใช่
เออ
รถไฟใต้ดินเขามันสะดวกไงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ถ้ายังก็ไม่ได้ฝึกความอดทนนะเด็
เออฝึกมาแล้ว
เพราะว่าอยู่เมืองไทยฝึกความอดทนมากเลยนะรถติดเนี่ย
ฝึกการทนอยู่กับพวกอาแปะ
มากเลย
อ่า
คนจีนเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหา
ไม่หรอมันแตกต่างเลยเมืองไทยไง
อ่า คือ
ก็เหมือนคนไทยแหละครับพอแกมีอายุแล้วแกก็จะ ไม่ค่อยเคารพกฎเท่าไหร่เออ
เอาแต่ใจอ่ะเออ
อ
อะไรประมาณเนี้ยแกก็จะมีแนวความคิดเป็นของตัวเองสูง
ืม เออแล้วมันมีวิธีการอธิบายยังไงภาษาคนละภาษา
<laughs> ไม่อธิบายเลยก็ไม่สนใจก็
ไม่ เออ
อืมก็
หลีกเลี่ยง
ชีวิตใครชีวิตมันเนาะ
ดีนะสองคนนี้ก็เป็นคน โอ้เป็นคนนิ่มๆนะ
เออ
นะวิญญาณอาปงอาแปะก็คุยกันได้
ผมไม่ใช่ fighter อยู่แล้วผมมันเป็น
ฉันอยู่ไม่ได้สิงั้นนะ
เออ
คือเราพูดว่าฉันอยู่ไม่ได้ใช่ไหมเอออ่ะแล้วพอไปถึงที่นั่นถึงมันก็ต้องเริ่มการ
อืม ครับ
อืม
ทำงานเห็นบอกมีระเบียบวินัยในการทำงานด้วย
ใช่เพราะทำงานพวกนี้เนี่ยเราทุกอย่างเรา manage เองเพราะว่าไม่ได้ตอกบัตรทำงานใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งกฎเกณฑ์ให้ตัวเองว่าเราจะเริ่มงาน8
อ่าฮะ อ่า
โมงครึ่ง
อ่า
เลิกงานประมาณ6
อืม
โมงเย็นแล้วก็เราก็ทำงี้ทุกวัน
อ่า อ่า
อืม
เพื่อ
แบ่งหน้าที่กันยังไงอ่ะ
แบ่งหน้าที่เหรอ คือส่วนใหญ่ผมกับว่าเนี่ย งานมันทำแทนกันได้ตลอดอะแต่ว่าถ้าใครทำส่วนไหนเร็วก็จะให้คนนั้นทำ
อืม
อืม
อย่างเช่น
อืม
ปราสาทราชวังต้นไม้
อ่า
ภูเขาโขดหินเขามออะไรพวกเนี้ยมัน
โอ้โหเฮ้ยเยอะไปป่ะเยอะไปป่ะ
<laughs> ว่าก่อนไม่คุณผู้ชมอันนี้ดีกว่าไม้เป็นผู้ชาย
อ้าว
อ่าเสียสละ
เสียสละ เห็นมีแต่ภาพวาสนาปีนขึ้นนั่งร้านอ่ะ
เออ
ไม่
เฮ้ยที่พูด
ฉันไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นกฤษณะเป็นภาพขึ้นนั่งร้านเลยนะเห็นแต่
เฮ้ยที่
เขาคนถ่ายไงเขาคนถ่าย
วาสนาขึ้นนั่งร้าน
เออใช่เนี่ยภาพเขาทำงานเต็มเลยเมื่อวานเปิดดูรูปเฮ้ยทำไมมีแต่ภาพเธอทำงานแล้วภาพเราไม่มีเลยวะอ๋อเรา
เออ
แล้วตกลงได้ทำไหม
ทั้งคน ผมเป็นคนถ่ายไงก็อยู่สองคนน่ะ ก็ถ่ายเขาสิ
ไม่
ตายแล้ว
นึกว่านี่ปกติได้เห็นว่าอ่ะ เป็นเหมือนกับคนออกแบบใช่ไหม
เอ
อ่า
วาสนา
อ
อ่าอ่าอ่า
ขึ้นพอขึ้นมาทีไรก็ต้องเห็นวาสนาแบบว่าปีนป่ายอยู่ตลอดเวลา
เออ
เมื่อกี้เท่าที่เขาพูดมาก็หมดแล้วนะแล้วผมจะเขียนอะไรวะเนี่ย
เลย ใช่ต้นไม้
ต้นไม้ปราสาทราชวังอะไรพวกนั้นเขาจะทำหมดส่วนใหญ่ผมจะทำพวกตัวภาพไงเ
ต้นไม้ อ่ะ
เจ้าภาพ
ขียนนงเขียนหน้าเทพอะไรพวกเนี้ย
แต่เท่าที่ผนังเนี่ยถ้าเกิดรูปให้คุณผู้ชมอินเสิร์ตมาเนี่ย ต้นไม้มันเยอะกว่านะ
เขาทำได้เร็วกว่า
มันประสาทเยอะกว่าเนาะ
มันทำเร็วไง
คือเขาทำได้เร็วกว่าอย่างสมมุติวันหนึ่งเขาตัดได้สักสี่ห้าพุ่มเงี้ยผมก็จะได้ประมาณสองผมก็นั่ง
อ๋อ
เรื่อยเฉื่อยของผมไปเรื่อย
กินแรง
เออ
มันเป็นนิสัยไม่ได้ตั้งใจจะกิน
คือผนังออกกว้างใหญ่เขาไม่ใช้แปรงใหญ่เขาใช้ผู้กันสูตรพิเศษหรือหนึ่งพิเศษค่อยๆจึ๊ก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 
อืม คือมันเป็นสันดาน
เออละเอียด
อ่
มันเป็น
ละเอียดอ๋อ
า
สันดานไปแล้ว
อยากทำละเอียด
ขี้เกียจเปลี่ยนผู้กันมันก็เขียนมาอย่างเงี้ยเขียนไปเรื่อย
เออ
แล้วตอนแรกพอไปถึงนั้นจุดแรกที่ทำก่อนนะคือตรงไหน
ๆหลังพระประธานครับ
อ่า
หลังพระประธานจะเป็นภาพไตรภูมิภาพขนาดใหญ่6
อืม
คูณ 6 เมตร
อืมโอ้มันมีเวลาที่ทำภาพใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีวิธีในการทำยังไงอะวาดไหมเพราะว่าอย่างสมมติว่าเราศิลป์ทั่วไปอาจจะ
อ่า
อืม
เคยชินใช่ไหมคะเต็มที่ก็ 2 เมตรอะ
อืมอืม ครับ
อืม
โดยทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือต้องทำไซส์ขนาด6 เมตรนี่จะมีการต้องขยายแบบ
ขยาย
อืม
ต้องทำยังไงบ้าง
แบบครับ ก็เวลาผมสเก็ตเนี่ยผมจะสเก็ตเข้าสเกลก่อน
ค่ะ
อย่าง6คูณ6เมตรเนี่ยผมอาจจะสเก็ต60คูณ60เซน
อือหือ
เพื่อถ้าขยายตามสัดส่วนแล้วเนี่ยมันจะก็จะได้เป๊ะพอดี
อืม
อย่างบางคนเนี่ยเขาใช้โปรเจคเตอร์ยิงแต่ของผม
อืม
ไม่สะดวกในหลายๆอย่างผมก็จะใช้การถ่ายเอกสารขยาย
อืม อืม
ผมก็จะกำหนดว่า
เมนวล
ผมจะไปร้านแถวนี้แหละเมืองไทยนี่แหละ60เซนผมก็จะบอกเขาว่าเนี่ยเท่านี้ถึงนี่ผมอยากได้6เมตร
อ่า
เขาก็จะคำนวณมาให้ผมเลยว่า6เมตรเนี่ยเขาจะต้องถ่ายขยายยังไงแล้วผมก็เอามาประกอบ
อืมอืม อ่าฮะ
เสร็จแล้วเราต้องมาเขียนรายละเอียดอีกทีนะเพราะว่าเวลาเขียน60เซนแล้วขยายเป็น 6เมตรเนี่ย
อ่าฮะ ค่ะ
detail มันจะไม่มี
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเขียน detail ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วเราก็เอากระดาษแบบเนี่ยขึ้นผนัง
อ่าฮะ
เสร็จแล้วก็กระดาษ copy copy อีกทีหนึง
ปี
แล้วถึงจะค่อยๆเริ่มถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนนั้นทำไมคิดว่าอย่างหลังพระประธานนะคะถึงได้คิดจะวาดภาพนี้ มันมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
อืม
เออตามหลัก
มันเป็นคติโบราณ
อ่าฮะ
ปกติของภาพเขียน นักเขียนภาพจิตรกรรมไทย
ค่ะ
ก็จะรู้กันว่า ภาพหลังพระประธานเนี่ยเขาจะวางภาพไตรภูมิ
อืม
หน้าพระประธานก็จะเขียนภาพมารผจญอันนี้มันเป็นหลักแบบโบราณซึ่งเราก็ไม่อยากทิ้งโบราณเราอยากให้มันมีความคาบเกี่ยวระหว่างโบราณกับความร่วมสมัย
อืม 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 อืม
อยู่ด้วยในนั้น
แต่งานเท่าที่เห็นของว่านไหมอ่ะคือเท่าที่ดูอ่ะมันก็จะคุมโทนออกเป็นสี
ครับ
โทน
น้ำเงิน
สว่างสว่าง
น้ำเงิน
สว่างสว่าง
ฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน
ใช่ตอนนั้นน่ะคิดยังไงเพราะว่าเมื่อเบรกที่แล้วว่าไม้พูดแล้วว่าเรื่องสีสำคัญทำไมถึงได้คิดว่าจะต้องทำเป็นโทนนี้
อืม ใช่ เพราะถ้าเอาใช้สีแดงโบสถ์มันจะร้อนแล้วก็ฐานพระประธานที่เขามีอยู่แล้วมันเป็นประดับกระจกด้วยโทนสีน้ำเงินกับโทนเขียว
อ่า อ่าฮะ อ่
อืม
เอ
า
ใช่สำคัญมากตอนแรกที่ยังไม่ได้เริ่มงานเราต้องไป
อ
ค่ะ
นั่งสักพักหนึ่งเลยแหละในโบสถ์ว่าเฮ้ยเราจะวางโครงสีไงให้
อ่าฮะ
โบสถ์รู้สึกสว่าง
ค่ะ
สดใสแล้วก็ให้มันดูรู้สึกที่สำคัญเลยเนี่ยทำให้พระประธานเด่นขึ้นมา
อือหือ
การวางภาพหลังพระประธานเนี่ยสำคัญ
อือหือ
บางทีบางคนเขียนเก่งมากนะเขียนได้รุนแรงพลังดีมากแต่พอไปวางหลังพระประธานปุ๊บพระประธานหายไปเลยจม
อืม อืม
อันนี้สำคัญ เพราะฉะนั้นก็ไปนั่งดูอยู่พักใหญ่ว่าเราจะกำหนดสีหรือว่ากำหนดฟอร์มยังไงให้เขียนแล้วรู้สึกว่าพระประธานเนี่ยเด่นขึ้นมา
อือหือ
ก็ตัดสินใจใช้โทนสีประมาณนี้สีน้ำเงินสีเขียว
อืม
สีประมาณ
อืม
เนี้ย
อย่างภาพแรกเลยที่เสร็จ
ครับ
คือภาพอะไร
ภาพไตรภูมินี่แหละ
ก็ไตรภูมิเนี่ยหลังพระประธาน
อือหือ ปัญหาอุปสรรคการเขียนเริ่มต้นเลยยังไงบ้างอะมีอะไรบ้าง
มันก็มีบ้างที่เราขยายแบบมาแล้วมันใหญ่เกินใหญ่เกินผนัง
อืม
มีพลาดเล็กน้อย
อ่าฮะ
แต่เราก็สามารถตัดต่อได้เพราะเราคิดว่ามันหดอันไหนแล้วมันไม่น่าเกลียดหรือว่า
อือหือ
เพิ่มขนาดอันไหนแล้วมันไม่น่าเกลียดเกินไป
อืม
เออ
มันมีภาพหนึ่งที่เราชอบไม่ได้เห็นนั่นแหละเราจำได้ว่าเราเคยเห็นวาดภาพต้นโพอ่ะ
อ่า
อันนั้นอยู่ตรงไหนอะ ที่ต้นโพสวย
ต้นโพ ต้นโพอยู่ในอาคารใหม่
ๆอ่า
อ๋อ
อันนั้นเป็นงานที่ไม่ได้อยู่ในส่วนที่เป็นโบสถ์
อ๋อค่ะอันนั้นก็คือเป็นภาพที่คือ
เขียนในห้องปฏิบัติธรรม
เขียนในห้องปฏิบัติธรรม
เพราะจะมีพระประธานอยู่ในห้องปฏิบัติธรรมอยู่องค์หนึ่ง
ก็เท่ากับว่าต้องไปดูทุกห้องเลย
ใช่ครับก็
ใช่ใช่
ก่อนที่จะวาดเอาอะไรไปติด
ใช่ใช่
ใช่ต้อง
ถูกไหม
ดูโครงสีดูอะไร
อือหือ
ให้มันโอเค
อืม
ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มงาน
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วพอทำแล้วว่าอย่างพอไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอย่างอุปสรรคในการทำงานอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเรายังไงบ้างอะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนั้นนะเพราะว่าอุปกรณ์สีเนี่ยเราเอาไปเองที่นู่น
อืม อืม
ส่วนอุปกรณ์อย่างอื่นผู้กงผู้กันพวกเนี้ย ถ้าไม่ใช่เบอร์พิเศษเบอร์พิเศษขนไปเองแต่ถ้าเป็นเบอร์ธรรมดาที่นู่นมี
อ๋อที่นู่นเบอร์พิเศษไม่มีเหรอ
เบอร์พิเศษไม่มี
ไม่มีมีเหมือนกันครับแต่ว่ามันเป็นขนสังเคราะห์ความรู้สึกมันจะเด้งมากเลยเวลาคุณตัดเส้นมันจะเด้งดึกดึกซึ่งมันต่างจากขนธรรมชาติอ่า
อืม อืม
ด้วย
ตกลงมันขนมันเด้งกับไม่เด้งไหนมันดีกว่าแน่บางคนก็บอกว่าชอบพู่กันแบบขนเด้งๆอ่า
เอาตามถนัดแล้วกัน เพราะว่าผมเรียนมาเนี่ยมันใช้ขน
เออ
เพราะ
ขน
ธรรมชาติไง
ว่าอ๋อเข้าใจแล้วเพราะว่าอย่างงานไทยมันต้องลาก
ธรรมชาติ
ใช่ครับ
ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้า
ครับ
มันต้อง
มันเด้งปั๊บมันไม่ได้แต่ถ้าเป็นงานที่ต้องใช้ stroke อ่ะ
ใช่
อ่า
การเด้งจะดีกว่า
อ่า
เพราะว่าการ
การเด้งดีกว่า
ใช่
ตัดเส้นงานลายไทยเนี่ยพู่กันมันต้องอมสีและสามารถที่ลากได้ยาวได้ต่อ
อ่าฮะ อ่า
อืม
เนื่องมากที่สุดนะมันถึงจะดี
อ่าฮะ เหมือนเวลาที่บอกว่าต้องเวลาโฉบใช่ไหม
อืม
ใช
ใช่ใช่
ฟืบ
่
อุ้ยตบทีว่าโฉบเห็นไหมเดี๋ยวนี้จะโฉบเอ้ยซื้อต้องทำมือด้วยฉันทำไม่เป็นรุ่นน้องฉัน
โชว์ อ่า
อืม
ทำได้ <laughs> นั่นแหละแล้วพอไปอยู่ที่นู่นอะโอเคแล้วพอเสร็จไปแล้วหนึ่งผนัง
อืม อืม
อืม
ใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ผนังแรกนี่ประมาณ4 เดือน
อืมรวม
รวมทวารบาลด้วย
วรบาลด้วยนะ
อ่าฮะ
รวมประตูด้วยประมาณ4 เดือน
อ่าฮะ
พอจบภายใน4 เดือนเราก็เริ่มรู้แล้วว่า2 ปีเราไม่เสร็จ <laughs> โอเคจริงๆมันเหนื่อยไงเหนื่อยกว่าที่เราคิดไง
เออ
มันเหนื่อยเพราะว่าเธอมัวแต่นั่งเกี่ยไปวาดเขาเสร็จไปตั้งนานแล้ว
อุ้ยตายแล้ว จิ๊กจิ๊กจิ๊กอย่างนี้ก็ปาบปาบปาบ
เออ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวมันไม่ไหวจริงๆเออเรารู้สึกแบบเฮ้ย
อืม
กลับไปบ้านนี่แบบเหนื่อยนะเหมือนกลับไป
อืม
กลับไปตอนแรกหมายว่าจะเอางานตัวเองงานสไตล์ตัวเองไปนั่ง
ทำอะไรดีวะ นั่งแล้วพัก
อ่าอ่า
เขียน
อืมอืม
พอถึงเวลาจริงแล้วเหนื่อยหมดเวลานอนดีกว่า
นอนดีกว่ามั้ง อืมอะไรประมาณเนี้ย
คือมันนั่งคิดคือวาดเหนื่อยอะเราโอเคนะเพราะมันวาดทั้งมันปีนทั้งปีนป่ายนี่เหนื่อยฉันไม่เข้าใจฉันคิดยังไงฉันยังคิดไม่ออกเลยฉันมองไม่ออก
อ่า ผมก็ปีน ผมก็ออกแรงนะ
สรุปว่าตอนนี้ก็คือเรียบร้อย ไปถึงไหน
เรียบร้อย เรียบร้อยไปถึงไหนเหรอ
ครึ่ง
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็50ได้ไหม
50นะน่าจะ 50%
น่าจะ 50% หลังพระประธานเสร็จแล้วหน้า
อ่าฮะ
หน้าพระประธาน
พระประธานพระมหาผจญเสร็จแล้วตอนนี้กำลังขึ้นผนังด้านข้างอยู่
ค่ะ นี่
อ่า
และเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมเนี่ยอย่าเพิ่งหัวเราะต่อเลยนะคะในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อในมีภาพนะภาพมาให้ดูว่าหลังจากที่เสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งนี่แหละนะ
อืมอืมอืม อืมอืม
อืม
โอ้โหเขามีการซ่อนเทคนิคซ่อนนู่นซ่อนนี่เอาไว้นะคะในงานเต็มไปหมดนะคะและนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันด้วยว่าที่สิงคโปร์เนี่ยนะคะสองคนนี้นอกจากที่จะไปแล้วนะเขายังไปแบบโหไปเป็นอะไรนะ
รื่นเริงบันเทิงศิลป์
ลื่นเริงบันเทิงศิลป์อยู่แถวๆนั้นแถวว่านี่กลายเป็นว่าเวลาศิลปินคนไหนนะไปสิงคโปร์ต้องแวะไปเยี่ยม
อืม อืม
เออ
ไม่หันจะเป็นบนแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องไปสักการะยังไงอย่างนั้นนะแต่ถ้ายังไงต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ
เออ